โอ้ใช่อยู่จ้ะ
พี่น้องสวัสดีพี่น้อง <laughs> นอนห้องแอร์คืนแรกเนาะผ่านไปบ่ทันพอห้านาทีซ้ำเขยหล่าสิสลบเลยเฮานะคักค่ะเนาะพี่น้องเอ้ยจะมารีวิวห้องแอร์ให้ดูว่า มันเย็นดีไหมแต่มันสำหรับเฮานะเย็นพี่น้องเอ้ยแต่สำหรับผู้ลางคน <laughs> ปิดเลยปิดเลย <laughs> เลยเลยหันมาหันมา เป็นจั่งใดคักอยู่
อืมบ่คัก
มันเป็นจั่งใด
มันห้า
ทางหลายเขาอยากแนวอยู่แนวกินเพิ่นบ่อยากหา
สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ที่ฮักแพงคืออยากเมาเมาพี่น้องเอ้ยจงใจบ่รอดดอก
มึงดูเปิดพัดลมเลย
เปิดพัดลมเปิดพัดลมไล่แอร์
แล้วมันเป็นจั่งใดไคแหน่บ่
คือเก่าโอ้ยสิได้สิได้ออกนอนนอกแล้วเบิ่งคักเลยบ่เป็นตาลอดอืม
มันเหม็นบ่เฮ้ย
เนี่ยเจ้าเป็นอะไรนานนานเอื้อมลงมาสิได้เอาแอร์ไปถิ่มนะ คันผ่านคืนนี้ได้น่าสิดีแต่คันผ่านคืนนี้บ่ได้นี่โอ้ยแอร์นี่บ่เข้ามาใกล้เลยนะในห้องบ่เป็นเรื่องโอ้
เฮารู้ว่าคักเพิ่นเพราะว่าเมาแอร์
เสียเงินซื่อๆบ่น่าติดเลย
บ่สิซื่อๆแหล้วลูก เมียจะบ่ได้เมา
โอ้ยไป
ปกติอั่นเมาแต่อั่นเอ้า
ไปขายให้เขาคืนได้อยู่บ่เนาะ
เฮ้ย เวลาเจ้าไปหั้นไปนี่น่ะบ่ได้ไปนอนโรงแรมบ่บ่ได้ไปนอนห้องแอร์บ่บ่เคยนอนห้องแอร์บ่
บ่ได้ บ่เคยไปเฮ็ดงานนั่นลงไปเทื่อแรกเคยไปเฮ็ดงานในอั่นห้องแอร์พี่น้องเฮ็ดงานขนมแต่ว่าเฮ็ดอยู่ในห้องแอร์มื้อแรกน่ะบ่เป็นหยังมื้อสองน่ะขนาดเฮ็ดงานได้ยืนยืนแพ็กขนมเมาแอร์
ออกเลย
ก็บ่ได้ออกก็หยุดงานเลยหยุดมื้อหนึ่งจั่งได้มาเฮ็ดใหม่คันขี่รถแท็กซี่นะขี่ไปฮอดไสก็บ่เมา
ไปแท็กซี่ไปขี่ได้
บัดขึ้นรถแนวอื่นนะรถตู้รถเมล์รถหยังโดยสารน่ะบ่บ่แม่นอันแท็กซี่นะเมาบัดเข้าห้างก็คือว่าแหละเข้าห้างมันบ่ได้เฮิงเนาะย่างไปย่างมามันก็ม่วน
อ้อมันก็เฮิงเติบพู้นแหล้ว
เย็นสบาย ก็เราย่างเดะมันก็สบาย
เจ้าก็ลุกย่างติ
โอ้ยบ่อันนี้เพราะว่าโอ้ยเห็นหน้าแอร์ก็ยังสั่น
ปานนี้เฮ้ยข้อยนอนตรงแอร์เด้อเธอใดเพราะว่าเรานี่นอนตรงตรงเลยพี่น้องเพราะมันลงมันสิลงมาส่งเราเพิ่นนี่สิบ่ถูกปานใดเพิ่น ปานนี้เพิ่นอยากตรงเจ้าว่าตรงไข่บ่จ๊ะเฮ้ยเจ้ามาอยู่ทางนี้ดู
บ่บ่บ่ นี่ก็เต็มแล้ว
ไว้
พัดลมเกียร์หนึ่งก็คือเย็นแท้ๆ เอามันมีแอร์แล้วเนาะ
เย็น อ๋อห้องมันเย็นอยู่แล้วเราจะมาเปิดพัดลมใส่ มึงเดียว
เปิดพัดลมเปิดพัดลมไล่แอร์
ในห้องก็บ่ได้มีอิหยังดอกพี่น้องเอ้ย ผ้าม่านก็บ่ได้ติด หนูน้อยว่าไปติงซื้อผ้าม่านมาติดแต่โอ๊ยเบิดเงินแล้วว่ะ ทันปิดเด้ ตุ๊กตาก็อยู่ข้างนี้เนาะ ห้องหนูน้อยเบิดเชิงเพิ่นว่าเพิ่นสิมาเอาเมื่อย ห้องเฮาน่ะอยู่ในตู้บ่ทันเอาออกมา เอาใส่ตู้เมี้ยน เดี๋ยวเบิ่งกัน ไว้เบิ่งมื้ออื่นเช้าเนาะพี่น้องว่า เอ้อ เคยละสินอนได้บ่ ถักยังอยากหากอยู่เฮ้ย
จะมันเป็น
ใครแน่บ่ เป็นเราเป็นเราอยู่
อ่ะ บ่เป็นตา
<laughs> เอ้ย หน้าบ่สมสนุก ติด
คนบ่มีบุญ
ติดแน่ให้นอนสบายเพราะว่าเมาแอร์
ก็ยังว่าแอร์เมาคนเนาะ
อืม
เมาแอร์บ่คือเมาอัน เหล้าเดะ โอ้ย นี่
ทีแรกเพิ่นย้านนะจนบ่จนบ่เข้าห้องเลยพี่น้องห้อง
นี่
ไปนั่งไปนั่งอยู่ห้องตัวซุมเฮานอนอยู่นอกพู้นเดะนั่งอยู่ บ่ยอมเข้ามาอีก อยู่ผู้เดียว จนว่าครึ่งเหิงเมียเข้ามาบ่เหิงกันย่างเข้ามานำ
เนี่ย คือมีคนดึง
บ่ แต่สำหรับข้อยตอนนี้เราใส่อยู่ยี่สิบห้าจักยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์บ่เฮ้ยเขาเอิ้นเขาเจ้าเอิ้น
ยี่สิบห้าองศา
ยี่สิบห้าองศาบ่
เออ
สำหรับเราน่ะบ่ได้เย็นนี่บ่ได้เย็นพี่น้องเอ้ย อยากเอาประมาณยี่สิบ
หืม สิเอาสเปียด
แปดมันก็ร้อนแหละ ปิดเปิดพัดลมโลดแค่นี้นะ
ปิดไปซะ
ยังแหล้วให้มันชินก่อน เดี๋ยวอยู่ไปมันก็ชินนะพี่น้องเนาะ
นี่แล้วก็คอยเปิดมื้อละชั่วโมงก็พอ
โอ้ย
ต่อไปว่ามันชินจังเปิดหมดมื้อหมดคืนมัน
เปิดมื้อชั่วโมง ในใจยังไหวกลางเว็นก็อยากไปเลี้ยงฮอดงัวเพราะอยากอยู่ในห้องแอร์
โอ้ย พอดีเลยมาถิ่มแล้วนะ
อิหยังก็บ่เฮ็ดเลย
โอ้ย
อยู่แต่ในห้องแอร์ อิหยังก็เขี่ยอยู่บ่ ตุกดิกตุกดิกอยู่ มันอยู่บ่ม่วน
จะมันเป็นไดเอาผ้าห่มมาเอาผ้าห่มมาลูก
กระตุ้มที่ผมน่ะ ผมหล่น
ตุ้มบ่ได้ดอกคันตุ้มนี่ร้อนโลด
หล่นไว้แต่ผมก็เลย
มันบ่ได้เย็นอืมมันบ่ได้เย็นปานใดพี่น้องแต่ว่ามันนั่นนะ มันถูกกลิ่นจักถูกกลิ่นสีบ่หรือว่าถูกกลิ่น
สีค่ะว่า
ถูกกลิ่นแอร์
พอมันทาช่วงช่วงอันนั้นพี่น้องวานนี้ฝนก็ตกแหน่เนาะตกก็เบิดมื้อมันก็แห้งเติบแล้ว แต่มันสิเฮ็ดให้สีอับพอจุมเราหาก็มาเปิดหว่าง สวยๆเนาะเฮ้ยขึ้นมาแต่เลี้ยงงัวเลี้ยงควายยังได้มาเปิดเนาะ มันก็สิอับ มันก็สิมาเข้ากันกับ ก็สิเหม็นแอร์นำคือว่าอย่างนั้นแหละของคนแพ้แอร์อยู่แล้ว ปานนี้นั่งฮอดเครื่องบอกเครื่องบินเครื่องบินมันบ่มีแอร์บ่เฮ้ย
มี
นี่คือบ่เมาซิ
โอ้ย สิไปเมาหยัง ซาวห้า ซาวห้าสิบนาทีนะ
ม่วนอยู่แหละ หมุนหมุน อ่าเอาแล้วไง เอาแล้วไง
เจ้าสิสิได้ม้างถิ้มอีหลีเนาะเบิ่งคักเลย
ม้างบ่ได้แล้วเพื่อสิหาได้ งบเบิดไป ค่าสร้างก็สามพันห้าเนาะ แอร์นี่ เท่าใด
รวมแล้วเขามาติดนี้ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย
หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยเนาะ
อืม
หมื่นห้าเก้าร้อย
แล้วก็ซื้อเพดาน ใหม่ อุปกรณ์เกี่ยวกับมาติดแอร์นี่ก็ สามพันปลายสามพันสอง
สามพันสองที่มื้อไปซื้อนะ
แล้วก็ไปซื้อ
บัดนี้ก็ ทยอยทยอยไปซื้ออีกเดะ
อันนี้ สี่พันสี่พันปลาย
อืม
รวมแล้วก็ สองหมื่นปลายจนสิฮอดสามหมื่น
จนอยากเหยียบสามหมื่นแล้วพี่น้อง ก็ขอบ
แต่บ่เกี่ยวพี่น้องเอ้ยคันว่าเมานะแม่นเอาไปถิ้มโลด
แต่ขอบใจสุๆเอิ้นสุผู้สุคนแหล้วเนาะที่เข้ามาเบิ่งคลิปเราเนาะ คันบ่มี เอฟ ซี ก็คือสิบ่ได้นอนห้องแอร์แหละ อ่ะนอน
เออขอบใจอยู่พี่น้องขอบใจ เอฟ ซี สุผู้สุคนเนาะแต่ว่าซังแอร์เด้บ่ขอบใจแอร์ บ่ไหว
ออกมาทางนอกเพราะน้ำแอร์แกว่งบ่นี่ อ๋อ มันตกแรงเหรอลูก อืมโอ้ น้ำหน้ามันใหญ่เขียวนะขาวจักจั่น เจ๊ดำก็ พาลงไปแต่เด็กงัวเทิน ผูกอยู่ลุ่ม เรายังบ่ได้เก็บอัน กล่องมันยังเขาเจ้าถิ้มมันขนาดนั้น เดี๋ยวเบิ่งข้างนอกก่อน ปิดสูงเติบเพราะย้านงัวย้านควาย ความคิดพี่น้องแต่น้อยอยาก อยากนอน อยากนอนคือเขา หาเหล็กแล่นนำ แจ้งแล้วตอนนี้แต่ว่ามีฝนตก ตกแรงเติบอีหลีพี่น้องเอ้ย บักแรง เดี๋ยวสิพาเข้าไปเบิ่งในห้องอีกเนาะ ทางนอกฝนตกบักแรง เข้ามาทางในพัดเปียกเนาะ <laughs> พัดลม พัดลมเป่าเบิ่งเบิ่ง ลูกพี่ยังนอน เพิ่นหยับมานอนบ่อนเรา ดึกดึกมาเพราะร้อนซั้นอยากนอนโต่งแอร์ แต่หัวแลงเพราะ เพิ่นว่าเพิ่นเมา ออกไปข้างนอกฟ้าฝนตกบักแรงแรงพี่น้องเอ้ย อยู่ทางในมันบ่อยากได้ยินปานใด เพราะมันเป็นกระเบื้องแหน่ แล้วก็ ติด ติดอันนี้ ติดฝาติดเพดานแหน่เนาะมันก็เลย บ่อยากได้ยินปานใด แต่ว่าทางนอกน่ะสุดยอดเลย เวลานอนสิตุ้มโฮมกวมหัวเนี่ย เลย เป็นจั่งใด รอด
รอดอยู่พี่น้อง แต่ว่าถามว่า
ตอน เฮ้ยข้อยลุกมาปิดแอร์ตอนจักโมงข้อยหนาว
บ่ บัดถ้านอนลงไปมามันก็
สินข้อยยังว่ามันเหม็นสีบัดนี้เราเปิดแอร์มันก็มันดูดเด้ มันดูดอากาศออกบ่ ยังว่าจั่งใด
อืม
เพิ่นก็นอนหลับบัดนี้ร้อนอยู่เลยเฮ้ยเฮ้ยเจ้านอนข้างนี้ข้อยบ่ถูกอันแอร์ว่าซั้นยุงกินซิบ่
อืม
บ่เลย
อืม
ยุงอยู่ไส
กางมุ้งมันนั่นนะ
แต่ตอนนี้น่ะเปิดพัดลมพี่น้องเอ้ย เราลุกมาปิดแอร์ตอนประมาณตีสามหรือตีสี่นี่แหละเราหนาวก็เลยมาปิดปิดแอร์ก็เลยเปิดพัดเปิดพัดลมเอาบัดนี้เพราะว่าฝนตกเนาะใส่อยู่ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดองศาบ่เฮ้ยหรือเปอร์เซ็นต์
อืม ยี่สิบหก
มื้อคืนน่ะยี่สิบหกบ่
อืม
อืมยี่สิบหกเป็นไดมื้อแลงเป็นตาสิได้นอนอีกอยู่
อืม
ฮะ
อืม
ได้นอนแบบเมื่อคืนมันก็
จะไปกินมะขาม
ออกไปกินมะขาม <laughs> เจ้า
อืมอืม
ออกไปกินมะขามว่าซั่นเด้อไปกินมะขามเบิดจักหน่วย
สองหน่วย
สองหน่วยพู้
อืม
อืม
ตอนนี้สงสัยบ่เป็นหยังแล้วแหละซื้อรถใหญ่ได้
ทีแรกว่าอยากให้หาอยากให้ไปติดอยู่กกม่วงว่าซั่น เห็นว่าวะของเขามาแรกๆเนาะมันพันอากาศมันบ่ทันอันนั้นเฮ้ย
ที่
จะอยากไปไสเก็บจิโร่
ฝนตกแรงเนาะจะให้เก็บกิโล
โอ้ยแต่สิเว้าเฮ้ยเจ้าว่าเราบ่ได้ยินฮอดเสียงฝนตก
มันตกอยู่เดี๋ยว
ก็ตกก็ได้สิเปิดออกมาข้างนอกพี่น้องน้ำแหย่พายเลยได้เฮ้ยโรยน้ำแหย่พายเลย
นี่วะ
เด้อ
ใช่
พูนพาย
โอ้โหบ่เห็น
ฝนตกเนาะเขาก็คือไปละพี่น้องเอ้ยพอกันคลิปหน้าเนาะ
ขอบใจสุผู้สุคนที่เข้ามาเบิ่งพี่น้องสงสัยสิรอดแล้วแหละพ้อกันใหม่คลิปหน้าสบายดี
รอดบ่ถือว่าแห้งเติบได้เพราะมันตกใส่กระเบื้องเลยมันก็บ่ดังเนาะไปละพี่น้องฝากเบิ่งฝากชมฝากเป็นกำลังใจให้ซุมเฮาแหน่เด้อ
ไอ้ ไปจากที่
<laughs> ไผหั้นก็ไผอยากพูด
นี่ก็เลย
ขอบใจสุผู้สุคนเนาะ <laughs> ถ้าบ่มี เอฟ ซี หรือว่าอ้ายก็ เราก็คือสิบ่มีมื้อนี้เนาะ อ้ายเป็นคนตั้งช่องให้ ซุเราก็เฮ็ดมาเฮ็ดมา ทีแรกอ้ายก็ลงทุนให้เนาะ ก็ขอบใจหลายหลาย แล้วก็ขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี เนาะ ความเว้าก็สิบ่หลายดอกพี่น้องเอ้ย ไปละพี่น้อง